สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการสร้างกราฟ Box Plot นะคะของข้อมูลจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ในจังหวัดขอนแก่นที่ผ่านมานะคะเราก็จะมีข้อมูลจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดรายวันมีอยู่ 28 วันนะคะเราก็จะนำข้อมูลชุดนี้ไปสร้างกราฟที่เราเรียกว่า Box Plot นะคะดังนั้นการสร้างกราฟ Box Plot เราก็จะ สร้างยังไงนะคะก่อนอื่นเราก็เลือกข้อมูลก่อนเสร็จแล้วก็ไปที่ insert นะคะแล้วก็มาที่ chart แล้วก็เลือก chart ว่า เราจะดูว่า chart box plot อยู่ตรงไหนเราก็มาหาว่า all chart มันมีอะไรบ้าง นะคะแล้วเราก็มาดูว่า box plot มันมีคำว่า box and whisker นะคะ แล้วเราก็ เลือกโอเคนะคะ นี่คือเราก็จะได้กราฟ box plot ออกมานะคะดังนั้นเราก็จะได้กราฟ box plot เราก็สามารถเขียนชื่อว่าเป็นกราฟ box plot ของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด จำนวน ผู้ติดเชื้อ โควิด -19 เอาสั้นๆก็ได้นะคะ แต่เรารู้ว่าเป็นของเดือนกุมภาพันธ์ นะคะพ.ศ. 65 ในจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะดังนั้นเราสังเกตว่า เราก็จะได้กล่องกล่องหนึ่งขึ้นมาเป็นกล่องสีน้ำเงินในกล่องสีน้ำเงินเนี้ย มันก็จะมีเส้นเส้นหนึ่งที่ขีดตรงกลาง เราก็จะมาดูว่าเส้นที่ขีดตรงกลางมันคืออะไรนะคะและเรามันก็มีเครื่องหมาย คูณนะคะซึ่งถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้มันก็จะบอกว่าค่านี้มีค่าเป็น 281.35 นะคะ และเส้นตรงกลางตัวนี้ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้มันก็จะมีค่าเป็น 278.5 แต่ถ้าเราอยากให้มันโชว์ค่าได้ไหมก็ได้แล้วเราก็ไปดูไปแอดตรงเครื่องหมายบวกแล้วก็ใส่ Data Label เข้าไปเห็นไหมคะมันก็จะโชว์ค่าสถิติต่างๆที่เราถูก ที่ทาง Excel ได้คำนวณ ค่าสถิติบนกราฟ Box Plot ให้เรานะคะทีนี้ค่าสถิติเหล่านี้คือค่าอะไรที่อยู่ในกล่อง Box Plot นะคะทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่า เส้นที่อยู่ตรงกลางขีดตรงกลางของกล่องตัวนี้ที่มีค่าเป็น 278.5 ไอ้ค่านี้แหละเราเรียกว่าค่า median หรือค่ามัธยฐานนะคะ median จริงไหมว่า median มีค่าเป็น 278.5 ลองคำนวณหาค่า median ออกมาก็ใช้คำสั่ง median นั่นเอง median ของข้อมูลชุดนี้ นะคะแล้วก็วงเล็บปิดได้เลย เราก็จะได้ค่า median ออกมาเป็น 278.5 นั่นเอง แล้วตรงเครื่องหมายคูณตัวนี้ที่เขากากบาทไว้มีค่าเป็น 281 จริงๆ ตัวนี้มันก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะคะ นั่นคือค่า mean นะคะ ดังนั้นการคำนวณหาค่าเฉลี่ยเราก็สามารถใช้คำสั่ง average ได้ average ของข้อมูลทั้งหมด 28 ค่า ได้ average ออกมาเป็น 281.35 ซึ่งก็จะตรงกับที่มันโชว์ในกราฟ Box Plot นะคะ ถ้าเราดูยากเราก็เปลี่ยนสีซะ เปลี่ยนสีคลิกขวาเปลี่ยนสี ลองให้มันเป็นสีฟ้าจางๆ นะคะ เราก็จะได้ค่า median ออกมา แล้วค่าที่อยู่ข้างล่างของกล่อง นะคะ ขอบกล่องด้านล่าง ซึ่งเราจะเรียกค่าขอบกล่องด้านล่างตัวนี้ว่าเป็นค่า quartile ที่1นะคะ ดังนั้นเราเรียกใช้ฟังก์ชัน quartile ได้เลย นะคะ ซึ่งเราจะใช้คำสั่ง quartile.exc นะคะ แล้วก็เลือกข้อมูลลงไปนะคะ เป็น quartile ที่ 1 แล้วก็วงเล็บปิด นี่คือขอบกล่องด้านล่างที่มันมีค่าเป็น 213.75 ในทำนองเดียวกันขอบกล่องด้านบนนะคะ ขอบกล่องด้านบนของเราก็คือค่า quartile ที่ 3 นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะคำนวณหาค่า quartile ที่ 3 ได้ ก็ใช้คำสั่ง quartile.exc แล้วก็เลือก array ลงไปนะคะ แล้วก็เราจะคำนวณหา quartile ที่ 3 ก็ใส่เลข 3 ลงไปนะคะ เราได้ค่าสถิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่า median ค่า mean quartile ที่ 1 quartile ที่ 3 นะคะ ที่อยู่ภายในกล่อง ส่วน ค่าขีดล่างตัวนี้ก็คือค่าต่ำสุดนะคะ กับค่าสูงสุดนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีค่าหนึ่งที่มันมีค่ามากกว่าค่าสูงสุด ดังนั้นค่าที่มันอยู่นอกเหนือจากเส้นที่ขีดตรงนี้ เราจะเรียกค่าตรงนี้ว่าเป็นค่าที่มีความผิดปกติ นั่นหมายความว่าในเดือน กุมภาพันธ์จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดของเราเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งนะที่ มันมีค่าโดดมาก เราจะถือว่าค่านี้มันน่าจะผิดปกตินะคะ ดังนั้นมันมีค่าโดดมากๆค่าหนึ่งก็คือวันที่ 25 นะคะ จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดอยู่ 524 คนนั่นเองนะคะ ดังนั้นในทางสถิติหลักในการคำนวณเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามีค่าไหนที่มันผิดปกติ เราก็สามารถตัดค่านั้นทิ้งได้ แล้วก็เอาค่าที่ไปคำนวณ เอาค่าที่เหลือไปคำนวณได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ไอ้เส้นที่อยู่ตรงกลางของกล่อง box plot หรือที่เราเรียกว่าค่า median นะคะ ซึ่งค่า median มันจะมีค่า median คือมัธยฐาน ความหมายของมันก็คือค่า quartile ที่ 2 นั่นเองอะลองคำนวณหาค่า quartile ที่ 2 ลองดูซิ quartile ที่2นะคะใช้คำสั่ง quartile.exe ดังนั้นคำนวณค่า quartile ที่ 2 มันก็จะตรงกันกับค่า median เพราะนิยามของมันคือค่าที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางนั่นเองนะคะไอ้ค่า median หรือค่า quartile ที่2อ่ะเส้นตัวนี้บอกอะไรเรา เส้นตัวนี้มันมีสิทธิ์ วิ่งไปอยู่จุดไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับค่า median หรือค่า quartile ที่2นะคะเราจะสังเกตเห็นว่าเส้น quartile ที่ 2 ตัวนี้หรือค่า median ตัวนี้มันเข้าใกล้ มันเอนไปทางค่า quartile ที่3นะคะถ้ามันเอนไปทางค่า quartile ที่ 3 เราสามารถสรุปได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในเดือนกุมภาพันธ์ ของจังหวัดขอนแก่นนี่มีลักษณะ ข้อมูลที่มันมีลักษณะ การแจกแจงที่มันเบ้ซ้ายนั่นเอง นะคะเบ้ซ้ายนะคะเบ้ซ้ายนั่นเองนะคะแต่ถ้าเส้นตัวนี้มันอยู่ตรงกลางของกล่องพอดี นะคะมันอยู่ตรงกลางของกล่องพอดีแสดงว่ามาตรฐานของเราอยู่ตรงกลางพอดีเลย นั่นหมายความว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ย มีลักษณะสมมาตรหรือเราเรียกว่ามีการกระจายแบบปกติหรือ แต่ถ้าค่า median ตัวนี้ ลงมาอยู่ข้างล่างคือเข้าใกล้กับค่า quartile ที่1นะคะถ้ามันมาฝั่ง quartile ที่1เราก็สามารถบอกได้ว่ากราฟของเรามันมีลักษณะเบ้ขวานั่นเองนะคะดังนั้นนี่คือข้อดีของกราฟ box plot นะคะมันจะคำนวณค่าสถิติต่างๆไว้ในกราฟให้เราเรียบร้อยประเด็นที่2ก็สามารถจับผิดได้ว่าข้อมูลที่เราไปเก็บมาหรือข้อมูลที่เรามีอยู่มีค่าไหนที่มันสูงหรือต่ำกว่าผิดปกติไหมนะคะและประเด็นที่3ก็คือสามารถบอกลักษณะการกระจายหรือการแจกแจงของข้อมูลได้ว่าข้อมูลของเรามีการแจกแจงแบบไหน นะคะหรือการกระจายแบบไหนนั่นเองนะคะนี่คือการสร้างกราฟ box plot